สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ <coughs> ช่วงนี้อันบ่ค่อยสบายเนาะค่ะ อันเป็นไข้เนาะค่ะพี่น้อง หวัดลงคอเนาะค่ะ ลำบากคักช่วงนี้แบบ กินหยังลงก็เจ็บคอหมดใกล้ๆคอมันอักเสบเนาะ หวัดลงคอได้สามสี่มื้อแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันเซาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง <coughs> เว้าแล้วก็สิ สิไออีก มื้อนี้อันออกมาทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้อง อัน อันสิพามา มา มา มาเลาะข้าวมาเบิ่งข้าวเนาะ บ่ได้ออกมาทางพี้พอเทื่อ ปีนี้ข้าวงามค่ะพี่น้อง ข้าวผู้ใดก็งามหมดเนาะค่ะ ปีนี้เนาะ เพราะว่า ฝนมันมาได้ช่วงเนาะค่ะ <laughs> งาม เดี๋ยวอีกบ่โดนอันว่า ข้าวมันเริ่มมานแล้วเนาะค่ะ อีกเดือน เดือน เดือนหนึ่งหรือว่าเดือนกว่าๆก็สิได้เกี่ยวแล้วแหละ แต่ว่ามันบ่ทันถอกดอก มันกำลังมานเนาะ เดี๋ยวอันสิพาเบิ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้องข้าว ข้าวงามค่ะปีนี้เนาะ ข้าวผู้ใดก็งามหมดเนาะ อันว่าปีนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งติล่ะ ข้าวงามหมดทุ่งเลยเนาะค่ะ งามหมดทุ่งเลย เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งข้าวแถวๆนี้เราบ่ต้องไปเบิ่งไกลดอก ตัวนี้เป็นน้อง น้องสระ น้องตาในนานี่แหละเนาะค่ะ อันบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ ตากับยายเราเฮ็ดนา อันก็บ่เคย บ่เคยได้มาเฮ็ดนาดอกเนาะ ตั้งแต่ออกไปจาก ก็บ่เคยได้มาเฮ็ดนา เบิ่งติล่ะพี่น้อง ข้าวงามบ่ นี่ อ่า พุ่นน่ะ อืม มันกำลังมานเด้นี่ข้าว อืม นี่ ข้าวงามหมดซุคนเลยได้ค่ะ ปีนี้งามคักงามแน่ ข้าวนะ งามคักงามแน่เด้ อันนี้เขาบอกว่า ลมมันสิหนาวเนาะค่ะเนาะ ข้าวงาม ข้าวงามอีหลี เดี๋ยวเวลาพู้นแหละมันสุกสิพาเบิ่งอีกเทื่อเนาะ อันก็เป็นไข้บ่ค่อยสบายแล้วค่ะพี่น้อง เป็นไข้บ่ค่อยสบาย หวัดลงคอเนาะค่ะ แต่ก็บ่ทันเซาอยู่ อันคือสิกลับไปกินยานอนก่อน เบิ่งท่าทางคือสิเริ่มปวดหัวละเนาะ นี่แหละพาเมืองเขาซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง เขาศรีสะเกษ เขาศรีสะเกษ ย่านแต่มันงามหลายมันสิล่มเนาะเวลามันถอกเนาะนี่ เขามันมานบางทีนะนี่ งามเมิดเขาผู้ใดก็งามขี่รถผ่านมางามเมิดสุน่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม น้องนี่ก็มีป่าเด้บ่แม่นบ่มีป่านี่ น้องมีป่าเด้นี่ ป่าบ่แม่นหลายปะโทว่ะเห็นนี่นี่ <laughs> โอ้ย อันย่างซ้ายย่างขวาก็เหนื่อยแล้วแหละ แนวเป็นไข้เนาะ อืม ผักบุ้งก็มีผักเกษตรก็มีเนาะค่ะ เออ งามดี ลมเย็นดีคักเลยค่ะพี่น้องเอ้ยลมเย็นดีคัก <laughs> บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเมืองเขาทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ เออ ออกมาหาเลาะเมืองเขาเนาะค่ะข้าแต่ไข้หลาย <laughs> แต่กลับมาก็ อัน เป็นไข้เนาะค่ะไข้หวัดลงคอเนาะค่ะเนาะ แบบบ่ค่อยสบาย บ่ได้ ธรรมดาเนาะไข้แบบอย่างหนักเลยเนาะค่ะเนาะ เจ็บคอคักเจ็บคอแน่เนาะค่ะพี่น้อง เอาจั่งใดอันกับบ่มีหยังจั่งค่อยพ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะพี่น้องบ๊ายบายรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ